ร้าน MARU SHOP ร้านบริการเติม Robux rate สี่จุดห้า ถึง เก้า สามารถเติมได้แล้ววันนี้เป็นต้นไปนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเอ่อ Project XL นะครับ โอ้ ของจริงนะ ของจริงนะ คนนี้นะ ดูดิ เขากด skill อะไรไวมากนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ดูดิ ดูดิ skill ทีหนึ่งห้าลงห้าร้อยนะครับ โอ้โห ผมโดนลูกหลงนะครับ ไม่ได้ อ้อ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
เข้าประตูไปแล้ว เออ โอเคนะ น่าจะรอดแล้วแหละ เราลองไปดูสัมภาษณ์นะครับ ใกล้ๆนะครับ ดูดิ โอ้ ของจริงอะของจริง ไปคุยกับผู้เล่นแป๊บหนึ่งนะครับ อา อาจจะมีแบบผู้เล่นใหม่ไงเข้ามา เราก็ต้องไปแบบช่วยเขาเนี่ย อื้อฮือ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
อุ๊ย อะไรเนี่ย ชื่อแดงแป๊ดเลย สวัสดีครับ ชื่อแดงจังเลยครับ ก็เข้ามาก็นะครับ อย่า เอ เอฟ เค อย่างงี้นะครับ มีอาวุธอย่างอื่นให้ใช้นะ เอาเปล่า อะไรเหรอ อาวุธอย่างอื่นไง ขอ ดีที่สุดสำหรับอันนี้เหรอ ผมคิดว่าน่าจะเป็นดาบนะ ดาบมันแรงดีอ่ะ อืม ผมว่านะ โอเค ผมซื้อดาบให้เขาดีกว่า ใครใจดีขอดาบหน่อย โอ้โห ได้ดาบ Legendary <laughs> พอมานี่ โคตรโชคดีเลย โอเค ให้เรียบร้อย
おお、小さな芽がすくすく育ってるね。結構結構。
นอ โอเคเดี๋ยว ดาบ ผมว่าดาบอะไรดีนะครับ ได้อะไรมาเนี่ย อู้ สตรอง แล้วก็ได้คลาสสแคปเปอร์ ก็ถือว่าดี เทเทเทให้กันเลย เทให้กันเลย ขีดบ๊อบปิน โอเค โอเค เอาไปไปไปนะครับ <laughs> สั่งภาพ สั่งภาพวิแท้ถู ใช้เลย ใช้เลยเท่มากนะ จริงๆ เท่มาก ลองใช้ดู เฮ้ย ใครอะ ตรงนั้นใครอะ ไม่ต่อยได้อะ ผมต่อยได้นะ ผมไม่เห็นชื่อเขาอะ เขา เขาพิมพ์เขานี้ dislike อ้าว เป็นคนดีเฉย โอ้ย นั่นก็ฟาร์มมันจริงๆ มารู้ โอ้โห ไม่เบื่อวะ เราลองไปหาเซิร์ฟอื่นไหม เผื่อเจอผู้เล่นได้แบบ อืม โอเค อันนี้น่าช่วยดีนะ เออ โอ้ อันนี้น่าจะไม่ใช่เซิร์ฟเดิมนะ ก็ดีไปอีกแบบนะครับ ถ้าผมจะโดนฆ่าผมก็มีวิธีหนีของผมอยู่นะ เออ ผมมี อ่า ผลประตูนะครับ โอ้ ผู้เล่นใหม่จริงๆด้วย โอ้ อันนี้ดาบว่ะ โอ้ โอ้ ตรงนี้ คนนี้เขามี double jump ด้วย เชดโด เดวิลชาย ชื่อดำ อย่างเท่ ไปละไปละครับ ไปละครับ ไม่กวนนะครับพี่ อืม อะไรเนี่ย แอชโคร ชิดโด แต่งตัวเท่จัดๆเลย เวลร้อยเก้า ปล่อยเขาเถอะ โอ้มีคนมาฟาร์มด้วย โอ้ชื่อสีแดงแป๊ดเลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง เข้าไปอยู่ใกล้ๆเขาก่อน เขาเวลเท่าไหร่วะห้าสิบเองเหรอ อ้าวโอ้ย โอ้ เดี๋ยวเราเข้าประตูก่อนครูทีมอนก็อด <laughs> ชื่อเหมือนกันเลย แต่คนนี้เป็นชื่อสีแดงนะครับ ก็แสดงว่าไปฆ่าใครมาวะ เฮ้ยเลือดสามพันแสดงว่า เดี๋ยว ผมมี double ปีกด้วย เอ้ย เปิดประตูเข้า หวัดดี เขาไม่เห็นผมหรอกคนดู เอ้ยทำไร ทำไร ทำไร อย่าเข้าประตูละสิไปติดตามชีวิตเขาดีไหม น่าทำ โอ้ เลือดร้อน อยู่ดีมาเกิดตรงนี้ เอาเซิร์ฟเดิมนี่หว่า โอ้ให้ไปห้าสองโอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปละ ไปละ เฮ้ย เขายิงสายฟ้าใส่กันด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ครับ จังหวะนี้ครับ เดี๋ยวหกสิบอ่ะครับ เปิดอะไรครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไกล อยากดูแบบภาพสว่างครับ จังหวะนี้ครับ เทเบิลนี่ครับ อืม เตะครับ สตาร์ทเรียบร้อยครับ ไอ้สายฟ้าช็อตไปทีนึงครับ เอายังไงครับ ยิงสายฟ้าว่าวไปทีนึงครับ เอายังไงครับ เดี๋ยวเบิร์ดจัมของคาเซ่ครับ ปึ๊บหมุนรอบตัวไปทีครับ แตกครับ จังหวะนี้ อ่ะ เรียบร้อยครับ ล่วงไปที่เรียบร้อยครับ สำหรับคุณโลซ่านะฮะ <laughs> ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโลซ่า <laughs> เฮ้ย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 มันไปใครมาจากไหนวะ อยู่ดีเอาดาบมาจ้วงเขาเนี่ย
ข้าพเจ้ามีนามว่าไร้นาม
นี่ก็แหละ อ่า ต้องบล็อกสักคนนะ โอ้ คนไทยด้วยไม่อยากบล็อกด้วย อันนี้น่าจะไม่ใช่คนไทยนะครับ โอเค บล็อกนะฮะ เพื่อที่จะไม่ได้เข้าเซิร์ฟเดิมนะ หยิบไอเทม เฮ้ย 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 ฟันตูเวลก็ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ Jesus เอานี่ไป ใส่ใส่ใส่ เท่เท่เท่ บอกให้นะเท่ ใส่ดิพี่พี่ทำหน้าตาแบบนั้นทำไมนะเท่เลย เท่ เออ นะปั๊บปั๊บ ไงเป็นไง ใส่แล้วเลือดเพิ่ม อีพิก ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บนะฮะ ก็ยังยังยังเหลืออีกเหลืออีกอันนึงเออ นี่ปุ๊บปุ๊บนี่ มังงะนะ เอาไปอ่านนะ ใช้ไหมวีเลเจอร์ เปลี่ยน โอ้ เปลี่ยนเป็น เอ้ย ไปละ โอเค โชคดีนะครับ โอเค นี่ทางที่ดีก็น่าจะเซิร์ฟนี้แหละดีที่สุดนะครับ ดูดิ อยากได้เงา
No.
เฮ้ย อันนี้ <laughs> อันนี้ของฟาร์มนะ ของฟาร์มนะ หายากนะ เฮ้ย ทำอะไรกัน นี่เปิดประตูนี่หาไม่เจอ เป็นไง งงงง ผมก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ เอ้ย เข้าประตูจะทำอะไร เข้าประตูไม่ได้ ชื่อนี้นายก็ระวังระวังตัวหน่อยนะ พวกแดงก็จะแบบหอมกรุบกรุบเลยนะ อ่า ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ ไอ้ปื้มอีกแล้ว ไอ้ปื้มอีกแล้ว <laughs> เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ <laughs> เข้าไม่ได้งงงงงง เดี๋ยวอีกสักเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายนะโอเคนะเดี๋ยวขอเวลาย้ายเซิร์ฟแป๊บอันนี้น่าจะไม่ใช่เซิร์ฟเดิมนะผมว่านะ โอเด โอ้ผมมีเดี๋ยวว่านะเขาทำอะไรกันอะเฮ้ยเขานอนกันเต็มเลย ร้อยหกสาม เอ้ยเดี๋ยวชื่ออย่างงี้อย่าบอกนะอ้าชื่อแดงว่ะเฮ้ย เจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ชื่อแดงด้วยเท่ว่ะชื่อนี้เท่จริงแต่ Demon ก็เท่กว่าจริงๆนะ เอานี่ไงฟาร์มนี้คนหนึ่ง ว่าเวลเขาต้องเยอะแน่นอนแหละ โอ้โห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  เฮ้ยออกเซิร์ฟเหรอออกเซิร์ฟเหรอคิดว่าทันเหรอฮะไม่ทันนะนะเอาละนายช่างโชคร้ายยิ่งนักนายเปิด auto farm แล้วก็ <laughs> นายก็มาเจอยูทูบเบอร์อย่างฉันก็นะโชคร้ายบ๊ายบายเจอกัน เจอกันภพภูมิที่ดีอะเนอะ <laughs> ไหนวะมันชื่อว่าบีมเนี่ยน่าใช่ละบีมเอ้ยเจอของว่ะ เอ้ยของ โอ้แว่นตาเท่ใส่แล้วหล่อเท่นะ อ้าววะ เฮ้ยเอาไหมป๊อกเกอร์นี่ ผลเสียงอร่อย yummy yummy บอกให้เลยไม่อร่อยเหรอ อ่ะเรียบร้อยกินไปแล้ว เฮ้ยอุ้ยโอ้ what หายไปไหนวะ เดี๋ยวนะไอ้พวกดึงผลเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเถอะนะ ต่อยไม่ได้ด้วยมองไม่เห็นชื่อมันด้วย นอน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  <laughs> พิมพ์พิมพ์หน่อยสิตัวเองเจ็ดเอ่อเอ้าออกแล้วมันออก โอ้ยชื่อมันออกเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังก็ได้ถ้าชื่อตรงเนี้ยมันหายอ่ะเออว่าชื่ออะไรนะครับ <laughs> ก็เออ โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะก็นะครับ ใครที่เล่นเซิร์ฟธรรมดาก็น่าจะรู้นะไอ้พวกประมาณนี้มีเยอะนะครับอ่าส่วนใครมีเซิร์ฟวีก็นะครับปลอดภัยรอดตัวไปนะครับ ของเกิดรัวๆนะเซิร์ฟวีผมบอกให้ของเกิดเยอะมากนะครับ อ่าฟาร์มฟาร์มไม่ต้องห่วงด้วยนะครับว่าใครจะมาฆ่านะครับ อันนี้แค่ผมแค่มาสำรวจเซิร์ฟเฉยๆนะว่ามีอะไรมั่งนะครับแบบผู้เล่นใหม่อารมณ์อะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับ LAZLO นะจ๊ะ